สวัสดีครับ พาพี่น้อง ไปเบิ่งเครื่องเสียงชุดหนึ่งครับมื้อนี้ จะบริพาเบิ่งคุ เครื่องเครื่องเสียงชุดชุดอ่าชุด เวทีสองชั้นครับผมเวทีสองชั้น ขณะนี้ อาจารย์เครื่องเสียงหรือว่าคอนวอยกำลังประกอบเวที อ่าประกอบเวทีกำลังเริ่ม แต่ว่าเป็น สำหรับใส่เสียงกลาง เพิ่นสิใส่ลังลาด ใส่ลังลาดธรรมดาครับผมใส่ซึ่ง ที่เป็นลังลาด แบบสมัยเจ็ดปีขึ้นหลังนะครับเนาะ นี่เป็นเครื่องลังลาดสมัยเก่า อ่า เพิ่นก็ใส่เสียงกลางขึ้นไปเทิงหันเนาะครับเนาะ ซึ่งบ่แม่นลังลาด แบบสมัยทุกปัจจุบันนี้ สมัยปัจจุบันนี่ก็คือสิเป็นลังลาดแบบที่ว่า ใช้ไฮโดรลิกกับผมบัดนี้ก็มาเป็น เราจะพามาเบิ่งอีกด้านหน้ากำลังประกอบเวที กำลังว่างระยงระเยงกัน นะพี่น้อง ว่างระยงระเยงนี่คือ อาตู้มอนิเตอร์ต่างๆ อ่าว่างเก็บขึ้นบนเวทีกัน กันกับกำลังสิเรียบร้อยแต่ว่าเป็นชุดเครื่องเสียงชุดใหญ่ที่สุด ซึ่งมื้อนี้เพิ่นนำมานำมาเครื่องนึงเนาะครับเนาะ มื้อมื้ออื่นนี่ คือเป็นวันพุธเนาะครับเพิ่นสินำมาอีกเป็นเครื่องนึง อันนี้เป็นเวทีที่เพิ่นเพิ่นแบ่งมาเครื่องนึง อ่าสำหรับซื้อ เครื่องเสียงซื้ออาจารย์เครื่องเสียงที่นี่ก็เพิ่นก็ อาชื่อว่าหนองซาวครับหนองซาวหนองซาวนะครับเนาะ หนองซาว หนองซาวอยู่จังหวัดใดก็ล่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอ อำเภอศรีสมเด็จครับหนองซาว อ่าหนองซาวอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอศรีสมเด็จนะครับพี่น้อง วันนี้พามาเบิ่งชุดเครื่องเสียง หนองซาวแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นนำมาบ่บ่เต็มรูปแบบปานใดครับ บ่เต็มรูปแบบ ซึ่งเป็นเครื่องเสียงที่ อ่าบ่เคยได้พ้อนะครับเนาะผู้พาทำรายการนี่ก็บ่เคยได้พ้อแต่ว่ามื้อนี้ มาพ้อกัน อันนี้เป็นด้านหลัง เป็นด้านหลัง นะครับเนาะ หลอดเวทีมาจากหน่อย ซึ่งเป็นด้านหลังของเวที ที่กับตู้เบส มาด้านขวามือครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งกับสำหรับสูตรตู้เบสสำหรับ สูตรตู้เบส ชนิดนี้พี่น้องก็ อ่าคือสิเบิ่งกันง่ายๆเนาะครับเนาะเพิ่นว่าง ว่างตู้เบสที่ว่าเป็นแถว ข้างล่างนี่ เป็นแถวไว้เนาะครับเนาะ หนึ่งสองสาม เป็นอ่ะสิบสองตู้ตู้สิบสองใบครับผม แต่ว่าเพิ่นว่าง ว่างเงาพี่น้องว่างเงา สิบสองใบว่างเงา ว่างเงาซะก่อนเนาะครับตอนนี้ว่างเงามา หมายความว่า ด้านล่าง เพิ่นสิว่างหกใบ ด้านบนนี่ตรงกันขึ้นไปอีก ก็ก็ก็เป็นหกใบครับผมหกใบ รวมแล้วเป็นสิบสองใบ แต่ว่าเพิ่นสิใส่ปากเอียงก็ก็บ่ท่านได้ไปถามอาจารย์เครื่องเสียงเนาะครับเนาะ ก็ด้านบนไปอีกเพิ่นกำลังสิขึ้นตู้นั่นก็ อ่าคือตู้เสียงกลางครับผมตู้เสียงกลาง กำลังจะขึ้นเสียงกลางอยู่แต่ว่า เสียงกลางนั้นมี ทั้งหมดสองคู่ สองคู่คือคือสี่ใบครับผมคือสี่ใบ สี่ใบ สี่ใบเนาะครับเนาะ ใส่รถบรรทุกมา พามาเบิ่งรถกับรถบรรทุก เครื่องเสียงเวที
ไม่ใช่เพียงแค่ไปตายกัน
เป็นรถเครื่องเสียงที่ เพิ่นทำโดยใส่เครื่องเสียงโดยเฉพาะ หนองของหนองซาวใส่นะครับเนาะ ด้านในนี่ก็จะมีตู้อีกหลายนะครับซึ่งเพิ่นบ่ทันได้เอาลงมา ซึ่งเป็นรถที่เพิ่นที่ใส่ มีหลังคาพร้อมครับผมนี่คือหลังคาแบบเจ๋ง นี่ก็คือสำหรับรถ ของของหนองซาว นะครับซึ่งเป็นคนกับ ใส่แบบที่ว่าเป็นรถ มืออาชีพครับผมใส่มา ภายในนี้พนักงานเพิ่นกำลังสิ อ่ากำลังสิขึ้น ขึ้นเสียงกลางอีกทางมีเสียงกลางคือเสียงเบส อาจารย์ครับอ่าสำหรับตู้เบส อาจารย์ใส่เดี๋ยวนี้ว่างข้างละสิบสองบาทข้างสิบสองสองใบแม่นๆบ่ครับ
แม่ครับ
สิบสองใบ อาศัยปากเท่าไหร่ครับเนี่ย
ป่าก็ได้ครับหัวหน้า ป่ายี่สิบเอ็ด
ปากยี่สิบเอ็ด พาพี่เพียบน้องมาพ่อกับปากยี่สิบเอ็ดอีกครั้งครับผม อ่าข้างละสิบสองเพิ่นสิว่าง
กลางครับ
เสียงกลางเสียงกลางนี่ปาก
เป็นชุดใหญ่ครับ
อ่าเสียงเสียงกลางเดียวนี่ใส่ปากที่หมาแม่นบ่ครับ
เสียงกลางปลาที่เพชร ที่เผา
เออ อ่าสำหรับสำหรับเสียงเสียงแหลมเสียงแหลม อ่าเสียง อ่า ทวนมาอีกครับว่าเสียงกลาง ครับเสียงแหลมปากเป็ดนะครับเนาะปาก ปากเป็ดอยู่ตู้ตู้ละจักอันตัวละครับ ตัวละสองปากสิบห้ากะ กะสองเนาะครับเนาะเพิ่นกับมือนี่เพิ่นก็ใส่ เพิ่นมือนี่ใส่สำหรับมือนี่ใส่ปากเสียงกลางใส่สี่สี่ใบแม่นแม่นบ่ครับ สี่สี่ใบเนาะครับเนาะ
เป็นชุดน้อยครับ
ครับจะเป็นชุดหน่อยครับมื้ออื่น อ่าจังนั่นสำหรับมื้อนี้เพิ่น
นี่ใส่ลำวงครับ
ครับครับมื้อนี้เป็นวิธีรำวง ประจิบประจิบธรรมดาครับ มื้อนี้มันกำลังขึ้นรอก พาพี่น้องมาขึ้นเบิ่งเวทีขออนุญาตปากคำอาจารย์ครับ เบิ่งเวที สำหรับอ่า สำหรับผ้าเมื่อที่อาจารย์ตั้งไว้อยู่เดียวนี้อยู่อยู่ข้างนี้ครับสำหรับด้านเดียวแม่นบ่ครับ ครับด้านเดียวนะพี่น้องเนาะ ครับด้านเดียวอันนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งด้านหลัง ขยายสามตัวเป็นขยายประกอบบ่ครับ
แม่ครับประกอบครับ
ขยายประกอบจากช่างนี้ยังนะครับ ซื้อช่าง
ช่างนองครับช่างนอง
ช่างนอง <laughs> อำเภอศรีสมเด็จครับผมบ้านกลาง บ้านกลางช่างนอง แต่ผมผมเคยไปเห็น เคยไปคุยกับเพิ่นท่องเที่ยวอยู่เนาะครับเนาะ บัดนี้คือขยายที่เพิ่นประกอบ ประกอบเองนะครับ มาครับ สามตัวนี่ครับเบียดเลยเบิดเลยบอกครับเนี่ย ครับ เป็นขยายที่ขยายประกอบออกครับ อ่า ขยายด้านบนตัวนี้เป็นขยายที่ครับเสียงแหลมบ่ครับเนี่ย เสียงแหลมครับครับด้านด้านนี้ตัวตัวเดียวแม่นแม่นแม่นบ่ครับ ตัวเดียว แล้วก็คอดเนาะพี่น้องเนาะคอด <laughs> ก็ว่างบว่าง เทิงตัวที่ครับอ่า ครับนี่ อ่ะทั้ง คอดนี่สิว่างสุดครับพี่น้อง ว่างสุดแล้วก็ลงมานี่เพิ่นครับเสียงแหลม อ่าเสียงแหลมตัว เอาตัวรองลงมาตัวนี่ขับเสียงกลางบ่กลางบ่ครับนี่ ครับอันนี้เพิ่นขับเสียงกลาง ซึ่งเป็นขยายที่เพิ่นประกอบเองสร้างหนองประกอบครับผม สองตัวด้านล่างนี่ก็สิเป็นขยายซึ่งเพิ่นสิ ขับเบียดเนาะครับเนาะขับเบียดสำหรับมื้อนี้ อ่าคือไว้ก็ว่าข้างละ สิบสองหน่วย สิบสองหน่วยกับสิบสองใบ และใช้ สำหรับเสียง เบียดเนี่ยเป็นเป็นปาก ยี่สิบเอ็ดครับผมสำหรับเป็นใส่มื้อนี้ มื้ออื่นนี่เพิ่นว่าสิมาเตรียมสูตร ซับมื้อรับมื้อนี้เพิ่นใส่อยู่ครับ ลำวงครับลำวงเนาะครับเนาะ พามาเบิ่งเพิ่น กำลังประกอบชุดเล็กๆซึ่งเพิ่นว่าเพิ่นประกอบชุดเล็กๆแต่ว่าเป็น เป็นแปดห้อง แต่กี้ผมว่ามัน มันเจ็ดห้องนะครับเนาะบัดนี้เป็น เป็นแปดห้อง แปดห้อง ด้านนี้ก็คือกันครับด้านขวา ด้านขวามือครับผมพี่น้อง ด้านนี้เพิ่นก็ขึ้นเรียบร้อยสำหรับ ตู้เสียงกลาง ข้างละสี่ใบ ข้างละสี่ใบนะครับเสียงกลางนี่ ปากสิบห้าสิบห้าแล้วก็ เสียงแหลมมัน ใส่ปากเปียด ใบละสองนะครับเนาะ ใบละสอง ขยายกะ ตามเดิมครับ เพิ่นประกอบเอาซึ่งข้างล่างสองตัว เพิ่นกะ ขับเบส นะครับขับเบสหมายความว่าตัวหนึ่งเพิ่นสิขับเบสได้ สำหรับมื้อนี้เพิ่นสิขับเบส หกใบครับผมหกใบปากยี่สิบเอ็ดสำหรับตัวหนึ่ง และตัวที่สองอีกหกใบรวมกันแล้วก็ ขับเบส นะครับสิบสอง สิบสิบสองหน่วยนะครับเนาะปากยี่สิบเอ็ด ด้านถัดกันขึ้นมาอีกก็เป็น เป็น เป็นฐานหรือว่าเป็นเป็นตัวตัวที่สามนะครับตัวที่สาม เพิ่นสิขับเสียงกลางโดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้เป็นประกอบคือกันครับประกอบ โดยจากฝีมือของสร้างหนองสร้างหนอง อ่า ร้อยเอ็ดนี่นะครับเนาะเนาะสร้างหนองบ้านกลาง อำเภอ ศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด เนี่ยเพิ่นสิใส่สำหรับครับ เสียงกลางสี่ใบสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้อง สี่ใบเสียงแหลม เสียงแหลมนี่ก็เพิ่นวางไว้ ข้างบนคือเก่านะครับพี่น้อง ก็มีคอร์ดคุ้มอีกตัวหนึ่ง คือกันกับด้านพ้น นะครับด้านขึ้นกับด้านพ้น สองข้างนี่ เพิ่นจะตั้งขยายไว้ติดติดกัน กับสำหรับอยู่กับใกล้ๆตัวลำโพงเนาะครับเนาะ อ่าเพิ่นสิบ่ได้วางไว้ข้างล่าง เวที วางไว้อยู่ใกล้ๆกับเสียงกลาง พวกนี้ก็เป็นตู้มอนิเตอร์สำหรับ ครับมอนิเตอร์ให้นักร้อง หมอลำใน ฟังเสียงของนักดนตรีนะครับ ด้านหลังนี่ ที่เป็นสำหรับ ลังลาด ลังลาดซึ่งมาตรฐานครับผม ขึ้นได้ยมได้เพราะว่าเพิ่นสิวาง ลังลาดได้ ได้ดีเนาะครับเนาะด้านหลังนี่ เป็นลังลาด นี่พี่น้องเนาะเป็นลังลาดที่ซึ่งเพิ่นสิวางโดยโดยความมาตรฐาน มาตรฐานของลังลาดนี่โดยมาก เวทีหมอลำซิ่งสิบ่ค่อยสิสิได้วางแบบนี้เนาะครับเนาะ เอ่อ สิบ่ได้ใคร บ่ค่อยสิวางลังลาดเต็มแบบรูป เต็มรูปแบบแบบนี้นะครับเนาะ นี่ครับสำหรับเดินขึ้น นะครับบันไดขึ้นเวทีของเพิ่น ขึ้นมากลางๆเลยนะครับกลางๆ นี่เป็นบันไดขึ้นมานะครับบันไดขึ้นมาก็คือ ตอนนี้นี่เพิ่นประกอบเวทียังบ่ทันแล้วนะครับเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่ง เพิ่นกำลังสิ เพิ่นกำลังขับรถโยกซ้ายโยกขวา กำลังสิเอาตู้มาลงพอดี รถก็เป็นรถอาชีพ นะครับรถอาชีพแบบทั่วๆไปแบบที่ ไหมไทยใส่แบบที่สายัณห์เศร้า ใส่เนาะรถเครื่องเสียงก็ได้ ซึ่งรถเพิ่นสิบ่ย้านฝนย้านฟ้า นะครับ ฝนมาลมมาเพิ่นสิบ่บ่ย้านนี่คือรถ อ๋อพัดลม ตกก็หักเลย เพิ่นว่าเป็นชุดเล็กๆครับ เครื่องเสียงแต่ว่า ผมพามาเบิ่งแล้วมันก็บ่เป็นชุดเล็กนะครับบ่เป็นธรรมดาแล้ว เพิ่นว่ามื้อหลังเพิ่นสินำ ตู้เบสมา ตู้เบสนี่คือ อ่ายี่สิบสี่ใบข้างละยี่สิบสี่ใบ อ่านะครับมื้อนี้ข้างละสิบสองแต่ว่าเพิ่นวาง เป็นแนวแบบ แปลกๆจังหน่อยนะครับเพิ่นวางเรียงรายหกใบหกใบ เพิ่นสิบ่ใส่ขึ้นชี้กันคือจังของทั่วไปเนาะครับเนาะ
เอาใส่เอาไหนดีกว่า
ถอยเลยลูกพี่ถอยเลย อาจารย์อันนี้เขาเอิ้นเครื่องเสียงจักห้องครับเนี่ย
สายมาเลยสายมาเลย เอาห้องครับ สาย
อันนี้มันอันนี้แปดห้องไกลแปดห้องไปจักจักหน่อยอยู่อยู่ได้เนาะ
ห้องครับตัวอันนี้มันเจ็ดห้องมันลงมาเลยครับ
ครับครับมันเป็นที่แคบครับผม สำหรับปฏิบัติลงนี่มันเป็นเป็นที่แคบลงหลายห้องไว้เนาะครับเนาะ อันนี้มันก็ถอยมาถอยมา สิมาลงลงเบสครับลงเบสลงเสียงกลาง
อันนี้คือเป็นเงินในส่วนพี่น้องเข้ามา ร่วมบริจาคสมทบกองบุญ หากในส่วนที่ผมได้ มาในพี่น้องเขามีตรงนี้ก็ ก็คือหยอดลงตู้เลย กรรมการนางทองเพลงนี้ท่องถามกับคน ไม่หลายคน อยาก จงปากจงแถวย่างหาเอาทั้งว่า อย่าลืมมาฝากโตให้เด้อ อาจจะบอกว่าอย่าลืมมาฝากโต บอกว่าที่เราจะพ่วงนะ ต่อยางแล้วเป็นยังไงเตรียมกัน อาจจะพ่อ
สำหรับเวทีติดตั้งหลังด้านด้านหลังครับผมด้านหลัง
เอาในส่วนของทางเก้าอี้บัดนี้
เพราะว่าเบื้องด้านหลัง แต่ว่ามันเป็นสถานที่
นะครับที่
ที่บ่อำนวยปานใดครับเป็นสถานที่ที่แคบจักหน่อย
อยู่เป็นเรื่องงานเข้า
แคบอ่า ก็เลย
ซึ่งนี้
ได้ตั้งไปตามมีตามเกิดแค่แปดห้อง
อยากกินเขาไปอยู่ไปสองไม้สามไม้ไป
นะครับเนาะ กำลังรุ่นกำลังลงตู้ลำโพงพอดี
บ่ได้มาต่อยมันเป็นอย่างกินเขาบ่แซ่บอยู่แต่ว่ามันก็ไป มันเที่ยวยางมาต่อย เอาไม่ก็ได้ เอาบ่ไม่ ยางมาต่อยก็มีแห้งเลย แล้วใส่ก็ไปเนาะ ในส่วนของท่านเก้าอี้ที่พี่น้องเขาจะมาขึ้นที่ถึงแค่บอกแล้วว่า มาที่แรกนะครับทางในส่วนวัดเท่ากับมองเห็นมาในส่วนวัด ในส่วนของทางเก้าอี้
ขณะนี้เพิ่นบ่ทันได้กลางสำหรับสแตนหนาเนาะครับเบอร์โทร
เราต้องเกิด ที่มีที่มีเกิดไป
เบอร์โทรของของหนองเศร้าแม่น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 อัน อยู่ด้านหลังนี่บ่ครับ
มีอะไร
นี่แนวนี้เนาะครับเบอร์โทรของหนองซาวหนองซาวพี่น้องพามาเบิ่งเบอร์โทร
นี้
อ่าศูนย์ แปดห้าเจ็ดสามเก้าเก้าศูนย์หกสี่ครับผมนี่เนาะเบอร์โทรของหนองซาว
เรื่องเป็นเจ้าภาพ
เป็นกำลังลงตู้เบส ซึ่งเป็นปากยี่สิบเอ็ดอีกขางหนึ่ง
เขาจองเพิ่มเดินต่อ จองคนเกิดก็อีก แต่หลวงพ่อที่ชาวบ้านเฮาจองเป็นเจ้าภาพ มือที่สิบสอง
คลิปนี้ก็
จอง
ครับผมเนี่ยด้านนี้ก็
พี่น้องเฮาท่านจองเพิ่มเติมได้
เครื่องเสียงครับผม
เพราะว่า
เป็นประกาศเป็นงานเนาะพี่น้องพาไปเบิ่งพนักงาน อ่าพวก
พระผู้จะได้เกิด
เพิ่นที่รักษาความปลอดภัยนะพี่น้อง
ใจสงบ วาจาสงบ อย่าเป็นคนบ่รู้จักภาวนาบ่รู้จักบำเพ็ญ สมาธิให้รู้จัก สวดมนต์อบรมจิตพัฒนาใจ อันนี้ก็ถือว่าเฮานำเอาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ถามว่าจังซั่นถ้าโยมบ่ใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้าบ่จำเป็นเลยที่สิมีพระพุทธศาสนาอยู่ อาตมาบอกอยู่เสมอว่า พระพุทธศาสนานี่ บ่มีกฎหมายเลยบ่ออกไม่ออก บ่คือเลือกตั้งเด้ ผู้ใดสิลงสมัครเลือกตั้ง การขาดสิทธิ์เลือกตั้งบ่ไปได้ บ่สามารถลงสมัครเพียงได้บ่ พระพุทธศาสนาคือกันโยม บ่ได้เป็นกฎหมาย บ่ได้บังคับว่า ให้คนมานับถือ แต่ว่าพวกเฮาพิจารณาเห็นแล้วว่าเออธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ามีประโยชน์เฮาจึงได้ยอมรับนับถือสังเกตว่าพระเพิ่นไปบิณฑบาตโลดยามมื้อเช้า หลวงพ่อก็บ่ได้ถือมีดถือปืนไปนำมาใส่บาตรเด้อผู้ใดบ่ใส่บาตรผู้หญิงใส่แตกหลวงพ่อก็บ่ว่า เอออุ้มบาตรไปนำทางผู้ใดประสงค์บุญก็ใส่ ผู้ใดประสงค์ตั้งต่อบุญบุญหลายก็จังพ้อบุญน้อยก็บ่เห็น ผู้บุญหลายคนก็ยกเห็นพาบิณฑบาตตั้งแต่เช้าๆแต่ใส่บาตรทำบุญเป็นไป ถ้าไปหาเงินทางอื่นบ่มีเวลาไปวัดแค่น้อยก็ได้ใส่บาตรนั่นคนบุญบุญหลายก็จังพ้อบุญน้อยก็บ่เห็น
กับคณะนี้
ผู้บุญน้อยก็ตื่นสวยมาก็เห็นว่าพระบิณฑบาต
สำหรับเวทีของหนองซาว
นั่นเป็นจังซั่น
ก็เตรียมตัว ก็หมายว่าตั้งตู้เรียบร้อยครับผมช่วงนี้เนาะ
เออเพราะฉะนั้น พระพุทธศาสนา
ซึ่งก็มี
หมดไปจากโลกโลขาดคนนับถือ
ด้านใต้ก็สิมีเวทีของลำวงมาอีกเทื่อหนึ่งนะครับอาจจะมองบ่เห็นชัด
คนที่นับถือพุทธศาสนาก็เห็นว่ามีค่ามีคุณ
บ่ชัดเพราะว่า
มีประโยชน์
เครื่องเสียง
เออ อย่างเช่นเรื่องใกล้ๆตัวเฮา
เพราะว่า มัน
ธรรมะคือความกตัญญู
บังเนาะครับเนาะบังเครื่องเสียง
พุทธเจ้าสอนว่าให้เคารพบูชาคุณพ่อคุณแม่
บังสำหรับตู้ เบสด้านด้านนั้นครับถามมาอยู่ด้านนี้นะครับ
บิดามารดาครูบาอาจารย์อันนี้พระพุทธเจ้าสอน
ก็ มองเห็นว่าตู้สำหรับตู้เบส
สอนให้เฮาเฮ็ดให้เฮาปฏิบัติเป็นยังไงจังซั่นเนาะ
ก็ สิบสองใบนะครับ ปากยี่สิบเอ็ด
เพราะว่าเฮาทุกคนเกิดมาในโลกยกเว้นอาตมา
นี่นะครับ เรียบร้อย
ยกเว้นพระพุทธภาวนา หลายคนก็สิได้เป็นพอ แต่บุญเพิ่นเข้าไปว่าที่เฮาเป็นบุญ
โอ้ อาจารย์หน่องมามามาแล้วบ่ครับนี่ ครับครับครับ อันนี้คือคือคือ คือคืออาจารย์หน่องครับเพิ่นมาแล้ว เพิ่นกำลังคุยกับลูกน้องอยู่เนาะครับเนาะอาจารย์หน่อง อาจารย์หน่องซาวครับผมเนาะ อาขออนุญาตอาจารย์ชี้แจงด้าน มิกอาจารย์ใส่มิกทั้งนี้ครับ มิกยี่ห้ออีหยังอาจารย์
ไม่ดัดครับไม่ดัด ไม่ดัด
โอ้ซึ่งเป็นมิกที่ใส่ควบคู่กับโทรศัพท์เขาเอิ้น เขาเอิ้นกันภาษาเอิ้นกันว่าว่าเอิ้นกันว่าอีหยังอาจารย์ครับ
เกินเลยครับดิจิตอล
ครับดิจิตอลครับผมเนี่ยฮะ อันด้านนี้ก็สิเป็น อันอันนี้อันนี้เขาเอิ้นอีหยังอาจารย์เนี่ย
ไฟครับ
ครับหลอดโคมไฟครับผมนี่เนาะเพิ่นก็ตั้งไว้ ครับอันนี้อาจารย์หน่องมาแล้วครับเนาะ บาดนี้ครับ เวทีเตรียมรูปแบบอาจารย์หน่องกำลัง เดินไปทางหน้าเวทีครับผมเนาะ คลิปนี้ก็ ก็นะครับ ก็อย่าลืมกันแล้วกันครับกดติดตาม กดกระดิ่งกดแชร์นะครับเด้อ